ลองคิดถึงหนูสักครั้งถ้าพี่ยังไม่มีใคร โทรถามพี่หน่อยได้ไหม ในใจมีหนูบ้างหรือยัง เปิดใจหน่อยได้ไหม ถ้าพี่ก็คิดเหมือนกัน แค่เห็นตอนพี่ฉีกยิ้มหนูก็ละลายทั้งหัวใจ
แค่เห็นตอนที่หนูยิ้มพี่ก็จะตายแล้ว ได้โปรดรู้ไว้ใจพี่ละลายแล้ว ไม่ว่าจะเช้าและสายแล้วมันก็เห็นหน้าเธอ โคตรน่ารักชิบหายกว่าใครที่เคยได้เจอ เออเออ